วันนี้มาแนะนำสูตรง่ายๆของไก่ผัดซีอิ๊วกันจ้า ก่อนอื่นเรามาล้างไก่กันก่อนจ้ะ เจซี่ใช้เกลือเพื่อจะให้ไก่ไม่มีกลิ่นคาวนะจ๊ะ หลังจากนั้นขยำขยำมัน ให้เกลือซึมเข้าไปในเนื้อไก่ ล้างกลิ่นคาวออกมาให้หมดเลยจ้ะ หลังจากนั้นล้างน้ำให้สะอาด อย่าลืมล้างหลายน้ำหน่อยนะคะ กลิ่นคาวจะได้ออก แล้วเกลือก็จะได้ล้างสะอาด ไม่งั้นเค็มแย่เลย โอเค เสร็จแล้ว แล้วก็พักไว้ก่อน ตอนนี้เรามาตำสามเกลอกันก่อนจ้า เริ่มด้วยพริกไทยดำ ตำให้ละเอียดเลยนะคะ หลังจากละเอียดดีแล้วเราก็ใส่กระเทียม รากผักชี แล้วก็พริกแดง แล้วก็ตำให้ละเอียดเลยจ้า ใครจะใช้พริกเขียวก็ได้นะคะ เจสซี่ใช้พริกแดงเพื่อจะทำให้สีสดสวยน่ารับประทาน โขลกเสร็จเรียบร้อย มาจ้ะ มาลงมือทำกัน ผัดเครื่องปรุงของเราก่อนนะคะ เริ่มจากสามเกลอของเราผัดให้หอมฉุนเลย ระหว่างผัดนี้ใครมีหน้าต่างเปิดหน้าต่างให้หมดนะจ๊ะ ไม่งั้นจามกันยกใหญ่เลยแหละ หลังจากผัดเสร็จแล้วสามเกลอของเรา เราก็ใส่เนื้อไก่ของเราลงไปได้เลยจ้า ผัดเนื้อไก่ของเราให้เข้ากันกับสามเกลอได้เลย หลังจากเข้ากันดีแล้วเราก็เติมน้ำลงไปได้เลยจ้า น้ำนี่เป็นน้ำล้างครกที่เมื่อกี้ตำสามเกลอนะจ๊ะ ระหว่างนี้ต้มไก่ให้สุกจ้า เห็นน้ำเยอะๆอย่างนี้ไม่ต้องกลัวนะคะ ต้มจนน้ำงวดลงไปเลย หลังจากน้ำงวดแล้วเราก็ใส่ซีอิ๊วลงไปเลยจ้า อัตราส่วนจะเขียนไว้ใต้คลิปนะจ๊ะ หลังจากนั้นซีอิ๊วดำ ซอสหอยนางรม น้ำตาลปี๊บพันปี เพราะขูดยากมากๆ แข็งโป๊กเลย หลังจากนั้นผัดให้เข้ากันเลยจ้า โอเค ผัดแค่นี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เตรียมเสิร์ฟได้เลย เมนูไก่ผัดซีอิ๊วง่ายมากๆเลยใช่ไหม มาลองทำกันดูนะจ๊ะ ถ้าชอบวิดีโอคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะ พบกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ บาย